วันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ 13 ปี วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 สภาเกษตรกร จังหวัดพิษณุโลก จัดกิจกรรมวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ 13 ปี โดยมีพิธีสงฆ์ถวายภัตตาหารเพลและถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ 9 รูป และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อร่วมกันสมทบทุนเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งพิธีเปิดกิจกรรม วันสถาปนา ร้อยเอกอุบลพุทธรักษ์รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ คนที่ 1 และประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมและรำลึกถึงบทบาทภารกิจความสำคัญของสภาเกษตรกรเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้องค์กรเป็นที่รู้จักแก่เกษตรกรประชาชน และหน่วยงานทุกภาคส่วน โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมและอ่านสารจากนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ภายในกิจกรรมประกอบด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก คณะทำงานขับเคลื่อนงานสภาเกษตรกร หัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนเช่นนายอำเภอบางระกำ พัฒนาการจังหวัด เกษตรและสหกรณ์จังหวัด ประมงจังหวัด ปศุสัตว์จังหวัด ปฏิรูปที่ดินจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัด พาณิชย์จังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด เกษตรจังหวัด พลังงานจังหวัด หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้จัดการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สาขาภาคเหนือตอนล่าง ผบ.เรือนจำกลางจังหวัด ผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.จังหวัด สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 2 พิษณุโลก นายกเทศมนตรีเทศบาลบางระกำเมืองใหม่ เจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกร และนางสาวพิมพิชาชัยสุภกิจเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 4 จังหวัดพิษณุโลก รวมถึงพี่น้องเกษตรกรทั้ง 9 อำเภอในจังหวัดพิษณุโลก ต่อด้วยกิจกรรมคิกออฟโครงการรวมพลังชาวโคกหนองนา สืบสานศาสตร์พระราชาสร้างเครือข่ายกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ปลูกกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง โดยสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก และบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพิษณุโลก วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด มอบหน่อกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกจำนวน 1,000 หน่อ และลงพื้นที่ร่วมปลูกกล้วยน้ำว้าร่วมกับเกษตรกรณศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน แปลงนายทวีศักดิ์ป้องกสันบ้านท่าโกหมู่ 3 อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก และรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ 13 ปีทุกท่าน